ความหวาดกลัวตระกูลชินวัตรฝังลึกอยู่ในจิตใต้สำนึกของผู้คน อภิสิทธิ์วางกฎเกณฑ์สำหรับการจัดตั้งรัฐบาลผสมที่ไม่ขึ้นกับเครือญาติ การเลือกตั้งยังไม่เกิดขึ้น แต่การต่อสู้หลังการเลือกตั้งได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และในครั้งนี้อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะไม่พูดอ้อมค้อม เขาพูดตรงๆ เขาพูดอย่างหนักแน่น และเขาพูดราวกับว่าเขามองเห็นอนาคตของการปกครองแบบครอบครัว พันธประชาธิปัตย์จะไม่เข้าร่วมรัฐบาลผสมหากรัฐบาลถูกครอบงำโดยตระกูล มีทุนที่ซ่อนเร้นและการบิดเบือนอำนาจ มีการใช้ประเด็นอ่อนไหวเพื่อแบ่งแยกสังคม เขาไม่ได้เอ่ยชื่อใคร เขาไม่ได้ชี้นิ้ว แต่คนไทยทั้งประเทศเข้าใจว่าเขากำลังพูดถึงใคร อภิสิทธิ์ไม่ได้ปฏิเสธที่จะร่วมมือกับพลคกลาธรรม เพียงเพราะข้อกล่าวหาเรื่องการฉ้อโกงข้ามชาติเท่านั้น เขากำลังวาดแผนที่พันธมิตรใหม่ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ทางสายเลือด ไม่มีการบงการ ไม่มีเรื่องการเมืองในครอบครัว นี่คือข้อความที่มุ่งตรงไปยังโต๊ะเจรจาหลังวันที่ 8 กุมภาพันธ์ ในผลสำรวจพรรคประชาธิปัตย์อยู่ในอันดับที่ 4 เท่านั้น แต่อภิสิทธิ์เข้าใจสิ่งหนึ่งอย่างชัดเจน ในการเมืองแบบพันธมิตร ผู้ที่มีเงื่อนไข มักจะมีอำนาจมากกว่าผู้ที่มีที่นั่งมากที่สุด เมื่อเขาประกาศว่าการสนับสนุนจากพันธประชาธิปัตย์คือการรับประกันรัฐบาลที่สะอาดและมั่นคง มันไม่ใช่การหาเสียงเพื่อเลือกตั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้ง แต่มันเป็นข้อความถึงพลการเมืองใหญ่ๆ ข้อความที่เย็นชา ต้องการเราไหม ยอมรับกฎของเรา